หน้าร้อน ใครก็ออกมาแคมป์กัน เมื่อรุ่นพี่ในกลุ่ม ชวนไปกางเต็นท์ที่จังหวัดชลบุรี ในวันที่อากาศร้อนมากๆ คำถามมากมายก็เข้ามาในหัว มันจะร้อนไหม จะนอนกันได้หรือเปล่า สุดท้ายถ้ามัวแต่มาคิด ก็ไม่ต้องไปไหนกันพอดี ทริปนี้เกิดขึ้นแบบง่ายๆ โจทย์ก็คือขอสถานที่ที่ใกล้กรุงเทพ เพราะว่าคนชวนดันต้องไปทำงานก่อน สุดท้ายก็เลยได้มาลงเอย กับลานกางเต็นท์ที่อยู่ท่ามกลางหุบเขา และรายล้อมไปด้วยธรรมชาติ ที่นี่คือ ตระการตาแคมป์ชลบุรี ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็น ผมกับพี่โจ เพิ่งจะมาถึงลานกางเต็นท์กัน วันนี้มันเป็นวันที่อากาศโคตรร้อนมากๆ แถมรถพี่โจก็ดันมาแอร์พังซะอีก เป็นการออกมาเที่ยวที่ลำบากจริงๆ
ตรงไหนดีเรา
พี่อะตรงเนี้ย
ข้างหน้าสุดเลยพี่เหรอ หน้าสุดเลยอ่ะ
ตรงไหนพี่หน้าสุด
ไม่รู้ว่าแต่ผมไม่เห็น
ผม
ไม่แน่ใจอะแต่มี
ผม ผมเข้าซอยสิบสามมาผมยังไม่เห็นอ่ะ
มีสะดวกซื้ออะคุณเจซื้อ
วันนี้เรามากันทั้งหมดหกคน ก็สามคู่พอดี แต่จะแปลกๆหน่อย
ต้องอยู่อยู่แบบ
ตรงที่ผมต้องคู่กับพี่โจ
ต้องเก็บตัวใช่ชื่อป้าอะไรป้ายุรีแบบสมัยก่อนไอ้ไอ้อย่างเงี้ยตอนที่ไปซัมซุงอ่ะแม่งมาเป็นบริษัทเลยอ่ะ
ดูดิโห
เหรอ
ตัดแอร์อย่างเงี้ย
แล้วทำไมคนอื่นเขามีแอร์แต่เรามีพัดลมวะพี่
เนี่ยหมดเนี่ยสี่พัน
แอร์เนี่ยนะ
เขาด้วยเลยต้องรีบเอา
โอ้โห
มันล้มโปรเจกต์ไง
ใครอ่ะ
เพิ่งจะทำทรงแต่ลืมแล้วกางเต็นท์ยังไง
ไม่ได้ลืมหรอกลืมว่าต้องเริ่มอะไรก่อน
เดี๋ยวเราจะลงไปกินข้าวก่อนใช่ไหม ใช่หมูที่ไปเน่าอยู่ตอนไปเดินปะ
ทำไม่ดีเองก็ว่าหมูก็เน่า
เป็นการกางเต็นท์ที่ไม่มีแดดเลย
มีถุงด้วย
แต่ทำไมมันกลับร้อนมาก
แม่งหมด
ๆ เสื้อผมนี่ชุ่มไปด้วยเหงื่อหมดแล้ว ตอนนี้ผมแม่งโคตรอยากอาบน้ำเลย
ว่า
ของเขามีพับแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะเขาล้อเรานะ
ที่ลืมใส่เนี่ยนะ ไอ้เหี้ยไม่ใส่แม่งนะไม่ต้องใส่นะไม่เป็นไรหรอก
ใส่หรอ ไปกลางนี่ไหนไอ้ ทำตรงอ่ะตอนล้อกูใหญ่เลย ทำตู้ไฟอ่ะ
แต่พอไม่ใส่มันก็ ทรงเสียเหมือนกันนะเนี่ย ไม่น่ามีผลหรอก
ไม่มีผลหรอกมันก็เปิดข้าง
อืม
จำนั่น
ขี้เกียจรื้อแล้วไม่ไหวร้อนเราออกไปซื้อแอร์กันตอนนี้ทันไหมเนี่ย
กูเอาแอร์มือถือมา
โอ้ย ร้อนชิบหายเลย
บอกแล้วอยู่บ้านดีกว่าปล่อยพี่ป้อมมากับไอ้ป๊อปสองคน
ผมก็บอกพี่แล้วว่าบอกเขาไปเลยว่าไม่ไปแล้วนะครับ
อย่าเลยกูอ่ะก็บอกที่บ้านนะเสียคนเลยนะ
<laughs>
แม้อากาศจะไม่เย็น แต่ลมก็แรงอยู่เหมือนกัน ดูแล้วคืนนี้ ผมน่าจะพอรอดไปได้ แต่พอเห็นคนอื่นเขามีแอร์ รู้สึกว่าอยากจะได้แอร์แบบเขาบ้างจัง บางทีอาจจะถึงเวลา ที่ผมจะต้องอัปเกรดตัวเองหรือเปล่า มันพอจะมีแอร์ ที่ผมสามารถแบกขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปได้ไหมเนี่ย ในที่สุดบุคคลที่เรารอคอยก็มาถึง
เก็บจริงไหมเนี่ย
แดดมาทางนี้เลยนะ
ก็พี่ป้อมเขาบอกเขาอยู่ตรงนี้แล้วกูจะไปอยู่ไหนอะ ทีละเอาตรงไหน
หืมตรงนู้นน่ะ
ตรงไหน สวัสดีครับ
ป้าเขาบอกว่า ตรงเนี้ย ล่มถึงบ่ายผมยังคุยกับพี่โจอยู่ว่า
หลัง
แดดมานี่
ไม่
เถียงอีก
นี่นี่นี่ไปเขียนคนนู้นเลยคนเสื้อดำเลยนะ
เอา มาอย่างนี้จะกินพิซซ่า เปลี่ยนเป็นพวกกะเพราหมูกะเพรากุ้งอะไรอย่างนี้ดีกว่าไหม
อาหารป่าก็ได้
ได้กินแล้วเหรอพิซซ่าเนี่ย อันนี้เขามืออาชีพพี่อันเนี้ย
น่าเป็นระดับโปร
อืม
เดี๋ยวผมจะจะมาโชว์วิธีการดูพื้นที่นะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องมาดูพื้นที่ก่อนว่าเราจะกางตรงไหนนะครับ แล้วเราก็จะลองนอน
<laughs> ไม่ใช่
หัวมันจะลาดลาดหน่อยมันก็ต้องหันทางนี้
กลัวสามทุ่มก็ไม่เสร็จเดี๋ยววันเนี้ย
ทางนี้ได้อยากจะบอกว่า
พี่คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะอยากจะบอกว่า กินกาแฟกันปะไม่กิน เอองั้นไม่คุย
ทำไมอ่ะ
มีร้านกาแฟร้านหนึ่งบังเอิญเจอแบบว่าน่าน่าจะ
แถวเนี้ยเหรออยู่แถวเนี้ยเหรอ
แบบ ใช่โคตรเจ๋งเลยอ่ะ
โคตรเจ๋งเลยเหรอเดี๋ยวพรุ่งนี้ไป
คือไม่ได้บรรยากาศนะแต่แบบว่าเขาเก่งเรื่องกาแฟ
พรุ่งนี้ไป โอเคไป
แล้วนี่เราลงกันไปสี่คนใช่ไหม เราไปเลยก็ได้ไปไม่ไหวแล้วหิวแล้ว รอมันกลางอีกก็ประมาณสองทุ่มอะกว่ามันจะเสร็จอะ
เขาเถียงกันอ่ะต้องมีชั่วโมงกับชั่วโมง
อืม
เราสี่คนขอหนีลงไปกินข้าวก่อน ปล่อยให้พี่ป๊อป เขาใช้เวลาอยู่กับการกางเต็นท์ของเขาไป คนนี้เขา prop เยอะซะด้วย แถมเป็นคนไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายอีกต่างหาก ว่าแล้วพวกผมก็ขอหนีกันก่อนดีกว่า เอาจริงๆพอได้บินโดรน ผมว่าที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลย หุบเขาเล็กๆ ที่ห้อมล้อมไปด้วยต้นไม้เขียวๆมากมาย มันดูเงียบสงบดีจัง ผมว่าเสน่ห์ของการ camping ที่หลายๆคนชอบ ก็คงจะหนีไม่พ้นบรรยากาศในยามค่ำคืน หลังจากที่พวกเราสี่คนกลับขึ้นมาจากการกินข้าว ผมก็รู้สึกเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกัน เพราะว่าพี่ป๊อปจัดมุมให้เรานั่งสังสรรค์กันในคืนนี้สวยมากๆ คนนี้เขาอุปกรณ์เยอะจริงๆ จนผมกับพี่โจยังคุยกันว่า รอบหน้าเราเอามาแค่เต็นท์ก็น่าจะพอ
อันนี้ไม่หวานไป เดี๋ยวเอาม่วงอีกอันดีกว่า อืม
อืม
มือลองพี่โจทำคิดได้ยังไง
นกกระยางต้องลอง อืมทำยากด้วยนะ
ผักกาดดอง
ไว้ทอดดิ
จะไอ้นี่ไหมกระเด็น
จุดอีกแล้วเหรอ
มันเป็นเป็นน้ำมัน
คนนี้คนนี้ก็แบบว่าห่วงอะห่วงแก๊สห่วงแก๊ส
ไม่หวงมี กูแนะนำนะเว้ย เวลาซื้อแก๊สกระป๋องอะมึงเข้าปั๊มพีทีเลย
ทำไมอ่ะ ถูก
เออตกแล้วขวดละห้าสิบบาท
ผมซื้อแมคโคร
ไม่ใช่ มันเบากว่านี้ อันนี้หนักกว่า
เหรอ
น้ำหนัก เออ คนที่บอกกูคือใครวะพี่ป๊อป
ผมผมซื้อแมคโครที่มันเป็นแพ็คอะสามสี่ขวด
นี่ นี่สามขวดร้อยห้าสิบ
แล้วก็ไอ้ก็อย่างผมใช้ไอ้เนี่ย
ซาลาเปา
ซาเปาอ่ะ ผมก็จะมีที่เติมนะ ก็ใช้อันเนี้ยเติม
เออถ่ายถ่าย
แต่ว่าต้องเติมเป็นนะ ไม่งั้นระเบิด
ใช่ระเบิดต้องแช่น้ำ
ผมผมเติมเป็นไง
ต้องแช่น้ำชั่งกิโล
ต้องชั่งต้องต้องชั่ง
ไม่หรอกคือเวลาเก็บแบบไม่เข้าใจว่าแบบ ไอ้เหี้ยตอนเอามามันยัดได้นะ
เออ
แต่พอตอนเก็บกลับอะ
แม่งมาจากไหนวะ
แม่งพับแล้วพับอีกยังไงแม่งก็ใส่ไม่ได้ ถุงนอนเนี่ยผมตอนพี่มารับอะผมยัดยัดไม่ได้ผมไม่ใส่แม่งละถุงอะเอามาแม่งทั้งอย่างเงี้ยแหละ
เวรแล้วแหละม้วนเลย
เออม้วนแม่งเลย
กลับบ้านพอถึงเนี่ยว่างๆก็ต้องเอาออกมาแบบ
ผมว่าแม่งน่ามีคอร์สสอนนะแบบว่าไปตามร้านมันอย่างเงี้ยแบบเฮียเก็บยังไงให้เข้าถุงได้เงี้ย
ก็
จริงๆอ่ะบอกว่า camping มันน่าจะมีแบบว่าเหมือนแบบบริการเหมือนกางเต็นท์อะแบบ
อะไรก็ไม่รู้
ทิ้งแม่งเลยไปกลับกรุงเทพ
เก็บเต็นท์ได้ไหม
กูพร้อมนะ
ผมว่าง่ายนะ
<laughs> กูพร้อมนะ
ผมสองคนนะง่ายนะบอกเลย
คืนนี้เป็นอีกคืนที่มีความสุขมากๆ สงสัยผมคงจะไม่ได้ออกมาเที่ยวกับเพื่อนนานไปหน่อย โดยเฉพาะพี่ป๊อป แม่งไม่ยอมนอนสักที ประเด็นหลักๆที่เราคุยกันในคืนนี้ ก็คือไอ้หมี ที่มันกำลังห้อยโคมไฟอยู่ หมีบ้าหมีบออะไรตัวละหมื่นสอง ดูแล้วคืนนี้น่าจะไม่จบง่ายๆ ยังไงก็ขอราตรีสวัสดิ์ล่วงหน้าไว้ก่อนแล้วกันสวัสดียามเช้า อาจจะเป็นเช้าที่ไม่สดใสสำหรับผมสักเท่าไหร่ เพราะว่าเมื่อคืนเราอยู่กันดึกมากๆ แต่กลับต้องมาตื่นกันแต่เช้า สภาพตอนนี้ ก็เลยจะดูมึนๆกันสักหน่อย ต้มน้ำไหม
ยังไม่รู้เลย
กินไหมโจ๊ก หิวเหมือนกันนะเนี่ย แต่ตอนซื้อผมก็บอกพี่อยู่นะ
เหรอ
ใบนี้
แต่พี่ซื้อก่อนแล้ว
ใช่ก็ที่ผมถามพี่ว่า กี่ลิตรอะ
แต่พี่อยากสี่สิบ
นี่ซื้อตั้งแต่ที่เอาไปทริปทริปปีใหม่อะทริปใต้อะ แต่พอมีแล้วแม่งดีจริงนะ
อืม
เพราะว่าแบบแม่งรู้สึกว่ามันเก็บของได้แบบ พอดีในหนึ่งเซตอะ
อืม
กำลังดีอะ แต่พออยู่อย่างนี้มันก็เพลินนะ เมื่อคืนนั่งได้แบบ ง่วงก็ง่วง
เบียร์คาราบาวเมื่อกี้กินแล้วแม่งไม่เมาอะ แบบ
เมื่อคืนพอเข้าเต็นท์
แป๊บเดียวหลับเลยกู
ผมมันกำลังจะหลับอยู่แล้วหลับเหมือนหลับไปแล้วนะ โอ้โหน้องแม่งโทรมา
น้องอีกแล้ว
โทรมายืมเงิน
อ้าวนี่ไง
ตอนตี
อย่างนี้ไม่น่ารับ
ตีอะไรไม่รู้ผมก็เอ้ยเฮ้ยแม่ง
อย่างนี้ไม่น่ารับอ่ะ
กูอุตส่าห์ตั้งท่าหลับได้แล้วเริ่มใหม่
ไอ้น้องคนนั้นนะ
ไม่ไม่พี่น้องแบบนู่นเลย ที่ใต้ เริ่มใหม่เลยโอ้โหกว่าจะหลับได้
เดี๋ยวนี้ก็เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่
ตั้งนานเนี่ย
ปาร์ตี้มาม่า
ทุกทีอ่ะซื้อทุกทีอ่ะแต่ไม่เคยได้กินเลย แม่ง เดี๋ยวว่าเช้า เก็บของ กลับดีกว่า อย่างเงี้ย
อย่างนี้ไม่กิน
สุดท้ายเมื่อก่อนซื้อๆกันอะอยู่ที่ผมทั้งนั้นเลยอะ
เก็บกลับบ้านใช่ไหมเก็บกลับบ้าน
ใช่ไม่กินกันอะ มาม่าเนี่ย
พอพอไอ้นี่แล้วเก็บของแล้วไง เฮ้ยยังไม่เก็บประมาณเลยไอ้ลิ้น นี่ยัดไปวะ
เสียงเข้า
เขาบอกว่าจะทิ้งแล้วก็เลยเออไม่ไม่กับไม่วะ
มันไม่เต็นท์ผมมันมันขาพี่อะเมื่อกี้
กูโดดได้
พุ่งแบบโอ้โห โลกเลย โลก โลกเลยเมื่อกี้
ไฟไฟ
จะจะปิดก็ปิดไม่ได้มันพุ่งโอ้โหพุ่งใส่ตัว โลกเลยอ่ะ เหมือนผมหลังๆผมก็ไม่พกอะไรแล้ว แก๊สผมก็ไม่ค่อยได้เปิดมาใช้เลย
ได้ทั้งลิ้นเหนียว
เออ
เอามือไว้นะ
มือยังเอา มือกับขายังเอา
มึงเนี่ย ต่อไปคือมึงอะ
ชิบหายละ
มึงไม่จ่ายลิงไว้ว่าหมื่นสอง
กล่อง กล่อง หมี
เลยหวี
โอ้โหไปแล้วเสียเลยลิง
ห้าร้อยกูยังไม่ซื้อ
หมี
ออกมา
ต้มน้ำก็ไม่ได้เหี้ยของกูนี่ต้มน้ำได้
ของตายเลยเหมือน
แอร์เย็นไหมพี่เมื่อคืน
สบายสบาย
เราอะ แล้วเราก็นอนได้นะ
นอน
แต่ดี
ชายหาดอ่ะ
ได้นะ
ลมมันลมมันเยอะไงมันช่วยได้เยอะ
เออลมโกน
เพราะเปิด
หนาวเหมือนกันนะ
เปิดทุกช่องอ่ะ
แล้วพี่ไม่ได้เอาผ้าห่มไงพี่เอา
ลมมันไม่ร้อน
เออผมก็ไม่ได้ใช้เมื่อคืน เปิดทุกช่องอ่ะ ให้ลมผ่านอ่ะ แล้วเช้าตื่นมาพอมีแสงค่อยมาปิด ตอนแรกก็ปิดแล้วนอนไม่ได้
บอกแล้วบอกนี่คือมันบอกว่า กูไม่มีเงินไปซื้อกางเกงใหม่ดีกว่า
สอง เฮ้ยเกงตัวนี้เกงโปรดมันเลยนะ
ไม่รู้แบบ มึงมาแคมป์เออจะเป็นสีแบบสีแบบเขียวที่มาเลยเฮียนี่น้ำเงินเป๊ะเลยแบบ เสื้อเขียวอย่างเงี้ยมึงมึงควักเอาเงินไปซื้อวันนี้
แคมป์นะ ซื้อซื้อชุดแคมป์หน่อยนะ
เออ จะพูดเลย อาย
จากญี่ปุ่นนะพี่เนี่ย หมื่นสี่อันนี้
ใจร้อนเลยเหรอ
แต่เมื่อกี้เกือบเผาเต็นท์แล้วนะ
ไม่อะออกมาไม่ได้อะหนาว
จุดนี่ไง
ลมมันแรง
แม่งพุ่ง ไปนู่นเลยอ่ะ ปิดไม่ได้ด้วยโลกเลยครับเนี่ย
เกือบไปอ่ะ ขาเกือบไป
ลงไปจุดในเต็นท์
ไม่แน่
เขาเลยไปเอาลากไอ้รถเข็นพี่มากันไว้
กันลม
เผื่อมันจะพุ่งใส่รถเข็น
ไม่ใช่เราเห็นเราในรถเข็นของที่นี่
เอาเหรอ
แล้วแบบว่าของในเต็นท์แบบเมื่อคืนโยนโยนเข้าไปเนี่ยแบบเละเทะ
ก็เช้าผมเดินไปถ่ายถ่ายวิดีโออะไอ้ที่ใครแม่งทิ้งเกงในไว้วะสีเทา
ถูกต้องครับ
เนี่ยอยู่ตรงหลังเต็นท์ผู้หญิงนั่นแหละ
<laughs> ใช่
ไม่เมาไม่เมาไม่เมา
ใช่ เชี่ยอะไรวะ
ไม่ต้องอาบน้ำมั่งถือไม่ดีมั่ง
คง
ผมถือเต็มไม้เต็มมือไปหมด
ไอ้ดิน ไอ้ไอ้ดินมันก็เลยหยิบขึ้นมาดมฟ้อนมึงไม่กดนะ
อืม
ไอ้ดินเนี่ย
พิสูจน์กิน
นี่พูดกิน
ที่สุดกิน
กิน
อะไรก็ไม่รู้แบบโอ้ในเต็นท์นี่ผมไปดูแบบ เห็นปะน้ำแก๊สไหล
ลีหน่อยลีหน่อย
ใช่ไงวะ
โอ้โหเหี้ย นี่มึงทำอะไรยังไม่ทันอุ่นเลย วางแช่ไปเลย
อ่ะเห็นป่ะล่ะว่าไอ้นี่หาย
ดับแล้วนะ
ไฟ
<laughs> ดับแล้วแก๊สหมดเปล่า
ไม่ไม่หมดคือ เอ่อ น้ำแก๊สมันไหลเข้าไปมันเลยทำให้ไฟลุก
ไม่ไม่วางไอ้นี่ลงไปเลยอ่ะวางไอ้ตัวปิ้งมึงอ่ะยังไม่ทันร้อนเหล็กเหล็กมันตั้งหนา
สุดท้าย งานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกลา หลังจากที่ผมพักรักษาตัวมานานกว่าสองเดือน พอได้ออกมาเที่ยวกับเพื่อน ผมก็รู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้ง รอยยิ้ม และเสียงหัวเราะที่เกิดขึ้น มันช่วยทำให้เราผ่อนคลาย และทิ้งเรื่องราวที่มันวุ่นวายไว้ข้างหลัง เราคุยกันว่านี่จะเป็นการแคมป์ส่งท้าย ก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูฝน แต่ไปไปมามา เรากลับคุยกันเรื่องทริปต่อไปซะแล้ว มันอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีความสุข ที่เราจะออกมาเจอ และได้มาทำอะไรร่วมกัน ผมว่าผมรู้สึกดีกับสถานที่แห่งนี้ ด้วยบรรยากาศ แล้วก็ความเงียบสงบ ข้อดีคือการที่อยู่ใกล้กรุงเทพแค่ร้อยกิโล มันเหมาะสำหรับคนที่มีเวลาน้อย อย่ามองว่ามาชลบุรีแล้วต้องเที่ยวแต่ทะเล จังหวัดนี้ก็มีลานกางเต็นท์สวยๆ ที่รอให้คุณมาสัมผัส